สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาหาตามหาไดโนเสาร์ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
หายไปนะคะดูจากตอนแรกมีเก้าฟองแต่ตอนนี้ดูดีเกลี้ยงเลย
นี่เดี๋ยวเรามาหา เฮ้ย เห็นแล้วฟองหนึ่งมันร่วงลงข้างล่าง
ไว้ตรงนี้
อ้าวไปตามหากันเลยดีกว่า
เราจะไว้ตรงนี้แล้วเราก็ย้อนกลับไปกลับมาเนาะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะยกไปด้วย เราจะตามหาไปด้วย ไปตามหาพาไปเลย
อุ๊อะไรสีเขียว
อ้าวไหน
อืม
ใช่หรือเปล่า ไหน
เอ้ย
ว้ายวู้มา ตามหา
อะไรสีแดงๆ
ไหน ไหนทุกคนเจออีกแล้ว ไหนไม่เห็นจะเห็นเลย โอ้เจอแล้ว
อะไรสีเหลืองๆนะ
ไหนไหนขอดูด้วย
อืม โห
อู้มันอยู่ตรงนี้นี่เองใครนะ เอามาแอบไว้ ตอนนี้ได้กี่ฟองแล้ว
หนึ่งสองสามสี่สี่ฟองเหลืออีกสี่ฟองเอ้ยเหลืออีกห้าฟองเฮ้ยเราเข้ามาตรงนี้ดีกว่า
เนาะ
อู้ เจอแล้ว สีแดง
โอ้ย
เอาไปอุ้ย เจอแล้วสีเหลือง
กี่ฟองแล้ว
หนึ่งสอง สี่ห้าเหลืออีกสี่ฟอง
ห้าตรงไหนนะใหม่ดูสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ว้า
หก หกเหลืออีกอุ้ยสาม
เหลืออีกสาม ไหนเจ้าหยิบอะไรทำไมไม่ให้ข้าดูด้วย
อืม
ไหน โอ้
โอ้
ครบยัง
เยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะเอาใหม่สิ
หืม
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ๋อที่จริงมันมีสิบฟองนี่อยู่
อ้าวเจ้านับผิดเหรอไข่หายไปเลยนะ
หายหายไปไหนหนึ่งฟอง
อ้าวมาตามหาเลย
ดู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 อุ้ยเจอแล้วเอาแต่สีแดงๆฝากไว้ก่อนนะแป๊บนึง
ชิ้นใหม่มารีวิวให้น้องๆเล่นอีกแล้วนะครับ
เจอแล้ว
อืม
นี่
อืม อายกยกให้คุณผู้ชมดูหน่อยค่ะให้ทุกคนดูหน่อย
อันนี้ก็ นี่
โอ้โหถ้างั้นเราลากันไปก่อนนะ ฝาก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ